จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ขยับมาดิ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
แปดแปดแปดมาดิ
แปดแปดแปดเลย
เนาะ
จะออกจะได้สดชื่นทั้งประเทศ
แปดแปดแปดไปเลย สวัสดีค่ะ แม่มาลุ้นกัน ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ เนาะแปดแปดแปดบีนะหนูซื้ออะ โอ้ย โอเค
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สามเจ็ดห้า สามเจ็ดห้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสามเจ็ดห้า
มีสามเจ็ดแปด ห้ามอยู่ข้างหน้า เพราะสองตัวล่าง
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ
ดูผม ต่อไปสองตัวล่างแล้วสวัสดีสามร้อยทุกคนค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ
เออ ไปละ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
สวัสดีสี่ร้อยท่านค่ะยังไงวันนี้ต้องได้กรีด ต้องได้กรีดวันนี้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
แตกบนล่าง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
หลักที่หนึ่งและหลักที่ห้า
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ถ้าออกสองหนึ่งสองห้าหนึ่งห้ามานะเลขฝันหนูนะ
หลักหน่วยนะคะนายชยวีอังสุสิงห์รองเลขาธิการสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าค่ะและหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนภาคประชาชนนางสาวอัญชลีชูวงศ์ผู้จัดการฝ่ายรับประกันคุณภาพบริษัท
ได้เยอะ
Global Service Center จำกัดมหาชนค่ะ
ชอบแปด
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
กดไลค์กดแชร์ฝากโลกหัวใจด้วยนะคะ ลุ้นกัน หมุนแรงๆ หมุนให้มันมีแปดตกลงมา สองหนึ่งห้าด้วยหรือว่าเก้าสองห้าด้วยก็ได้เพราะว่าเลขทูปปู่เนาะ หนูเน้นสามแปดนะ แปดสามสาม
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก สี่ สาม
โอ้ย
สี่ สามฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตาย ที่ให้สี่เลย
เลขที่ออกสี่สาม
ที่ทำได้แต่สาม
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ
ลุ้นบน ลุ้นบนก่อน
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
สี่สามทำไมไม่แปดสามให้หน่อยอ่ะ
มีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
เลขลาวเลยเนาะ เลขลาวไหม ใช่ไหมสามสองสี่เนาะ
อืม
พี่โดง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
หนูให้แปดสามอะ หนูเน้นให้เลยแปดสามอะ
ตัวเขาไม่เป็นก็รู้แต่คิดอีกแล้ว
ทำไมไม่สี่สอง
แต่ถ้าแต่ไม่เจ็บ
นี่ สามสี่
วะ
ออกแต่ออกสี่สาม
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลัก
อืมสี่หก
ตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
สี่แปดเท่านั้นเลยสี่แปดสี่สาม
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการ และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากและจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ลุ้นบน ออกตามลาวเลยอ่ะ ต้องได้กรีดนะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดรับสมัครให้ลูกค้าผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักแบบดิจิทัล
เหมือนกัน เออ
ฝากรัวไลค์รัวใจด้วยนะคะทุกคน ทำไมคน
โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า หก แปด สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า เจ็ด สามสอง
หนูมีแต่แปดสาม
และ ศูนย์สอง ห้าสองแปดเก้า
ทั้งนั้นเลย
เจ็ด หก สอง
มีแต่แปดสามล่างเยอะมากหนูบอกเลย
ในวันและเวลาทำการค่ะตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ
มีแต่แปดสาม
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ
อ่ะใครเชียร์ตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาเลย
ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากรองอธิบดีกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็สี่ มีสามสี่
นายบรรจบจันทรัตน์จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
ยาสีย่างต้องด่าไปเลย ถ้าไปแชร์เสียงแชร์ให้
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
อืมด่ามันด่าไม่ใช่จุกจิกเลย
กรรมการท่านแรกค่ะได้แก่กรรมการหมายเลข
ต้องด่าถูกไหมไม่ใช่โกหก
ไม่พูดไม่ได้เกิด
หนึ่ง
ก็กูไปด่ามาแล้ว
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนเป็นผู้แทนภาคประชาชน
ทุกคนงวดที่แล้วยังไม่ได้ขึ้นตังเลย ศูนย์เก้า
นางสาวอัญชลีชูวงศ์ผู้จัดการฝ่ายรับประกันคุณภาพบริษัท
ไม่มี
Global Service Center จำกัดมหาชน
สี่สาม
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
ไม่กินยาสิ
ไม่คิดว่าสี่สามจะมาด้วย เลขไม่ดังเลย เนาะ สี่สามเลขไม่ไม่มีเลขดังเลย
ที่ไป
ไม่มีใครให้สี่เลยมีคนให้สี่เยอะแต่ไม่มีมีคนให้สี่สามเลย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เอาลองเอาสามตัวแตกไป
ยีบอลให้แปดสาม
ได้หมายเลขหกค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังนางวรรณสิริช่วงชัยยะนักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการพิเศษกรมสรรพสามิตจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
บนสามตัวแตกเหรอ
เอาไหม
เนาะ
ไม่มีใครทำเลย
บนบน
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ใครชอบตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อทุกคน
ได้หมายเลขสองกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
แม่แม่กัลยาบอกว่าชอบสี่สามใช่ไหมถูกแล้วมั้งนะ
นายธีปกรณ์โกมลพันธ์พรอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด
สี่หกมีสามสี่หนูอะดูนี่
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
นี่ มีสามสี่ <laughs> ตัวกลับได้ไหมคะตัวกลับขอครึ่งหนึ่งก็ได้ใบละห้าร้อยก็ได้
ไม่สองตัว
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
แตกสามตัวได้ไหมอ่ะ ได้ค่ะเจ๊ตามลาว
ได้หมายเลขสี่
เนาะเออมันตามลาวจริงๆ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ลาวงวดที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานไหมวันก่อน
นางสาวพัฒมนพุทธศรีมา
หนูก็ให้สี่สามเข้าด้วย
ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารพัสดุที่ห้าจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ไม่ไม่เอา แต่ต้องการเล็กเลย
วันนี้มีลาวเนาะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ไอ้มันจะออกอะไรเนี่ย
ได้หมายเลขห้ากรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะนายชยวีอังสุสิงห์รองเลขาธิการสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
วนมาสามแปดได้ไหม เนาะพี่โด่ง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
สองหนึ่งสี่สองหนึ่งห้านะแม่เนาะ อยากให้ออกสองหนึ่งห้าสักสามตัว
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหมายเลขสามนะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
หนูว่าออกหนึ่งห้าเหรอพี่โดง
นางสาวมนัสวีทรัพย์พร้อมนิติกรชำนาญการพิเศษส่วนการรักษาความสงบเรียบร้อยสองสำนักการสอบสวนและนิติการ
พี่โดงออกหนึ่งห้าไหม หนึ่งสี่มันจะไม่ออกมันจะไปออกเฉียดเนาะหนึ่งห้ากันเนาะ
จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ครบแล้วค่ะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก
นี่เลข
เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้า
เลขถูก สามเก้าห้า
สามตัวตรง
ว้ายสามตัวตรงสามตัวตรง
ไอ้บอกว่าสามตัวแตกไปเลย
สามเก้าห้าสามตัวตรง
ตัวแตกไปเลย
เซบอนสามตัวตรง สามเก้าห้าหนูแม่นมาก
บอกสามตัว
หนูตัวเดียวหนูเน้นไหนห้าสามเก้าพี่น้อง
เก้าสี่หนึ่งสามเก้าสี่เก้าสี่หนึ่งสามเก้าสี่
อ้าว อ้าว
และเก้าสี่หนึ่งสาม
เออบอกว่า
คนเดียว
เก้า สี่หนึ่ง
สามตัวไปเลยอ่ะ
คนเดียว สามเก้าห้า
ไปทูบไปป่ะ
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย อ้าว ปูขอบคุณค่ะ
บอล บอลมันนี้นะในสามเก้าห้าจำได้ไหม
ขอบคุณนะปูนะขอบคุณเด้อขอบคุณชื่อเสียงนะ
เลขอะไรสักอย่างนี้ ที่บอลมันให้สามเก้าห้า
โอ้ย หนูให้เม็ดเดียว
ใช่ใช่
เก้าสามห้าพี่โดงหนูให้นานแล้วด้วยตัวเนี้ย
ใช่ใช่ เออใช่ใช่ใช่
ขอที่วัดขอบบันป่าคลองสิบเอ็ด
เออ
จำได้ไหม
เออใช่ใช่
ขอขอปูยังไงก็รวยอ้าว โอ้ย โอ้ย เม็ดเดียวเก้าเก้าห้าสาม ปรบมือค่ะ โอ้ย
จำได้อยู่ให้เก้าสามห้า
แล้วได้ทูปปู่เก้าสองห้าเก้าห้าก็เข้า อ๋อ
ออกอะไรวะ สาม เก้าห้า
ปู่ขอบคุณนะปู่ขอบคุณนะหนูหนูหนูทำบุญ
ใช่ใช่ใช่ เก้า
ไปทำบุญไปทำบุญ อุ้ยสามตัวแตกค่ะ แป๊บหนึ่งหาไม่เจอเลย แป๊บหนึ่งค่ะ ยังไงก็รวย
จำ
เจ๊บอลสามตัวแตกค่ะ
ต่ออะไรพี่แม็กคะ
สามเก้าห้า
วู้ เม็ดเดียวเก้าห้าสาม เลขทูบเก้าสองห้า
ไปดูเมื่อคืนใช่ไหม
เลขทูบหนูเมื่อคืนมีคนบอกว่าให้ไปจุดหน้าปู่เข้า หนูไม่ซีเรียสลอตเตอรี่หนูแตกสามตัวจบ หาไม่เจอแป๊บนึง
ที่โพลงเฟซไง
สามตัวเหรอ
เลขธูปปู่
วัดทองสิบเอ็ดไม่กี่วันนี้
วัดป่าคลองสิบเอ็ดเก้าสามห้าค่ะ
จำได้จำได้
คือก็จำได้
ใครจำไม่ได้เจ๊บอลจำได้ค่ะ
หนูเลยบอกอุ้ยสามตัวนี่ว่า
เจ๊บอลแตกสามตัวค่ะ ชุดสามตัวค่ะ แป๊บเจ๊บอลเลขปลดหนี้ ดู เก้าห้าสามตัวเดียวค่ะ ลงไว้ค่ะ
ที่บอลว่าเก้ามาสาม
ลงไว้ค่ะ ไม่พูดเยอะ สี่วันที่แล้วเพจสำรอง นะคะอุ้ยมือสั่น มือสั่น
คือ
มือสั่น ดูบอกเลย
จำได้แล้วบอกแขกนะตัว
เต็มไปหมดแป๊บนึง
ทุกปูเมื่อวาน
ดีใจอะไปละแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าลาวแตกอีกเจ๊คือสุดมากแค่นี้ก็สุดแล้วนะ แต่มันไปได้สุดกว่านี้อีก นะคะมันไปได้สุดกว่านี้อีกทุกคนนะไปแล้วนะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะทุกคนขอบคุณค่ะ สี่โมงครึ่งเจอกันฮานอยนะคะสี่โมงครึ่งเจอกันฮานอยนะทุกคนนะบ๊ายบาย
หลายอยู่
ฮานอยยังไม่ได้จุดธูปเลยรอก่อนเราไปทำธุระแป๊บนึงก่อน สิบหกจุดสามศูนย์ นเจอกันนะคะ สิบหกจุดสามศูนย์ นเจอกันนอยค่ะ สิบแปดจุดสามศูนย์ ลาวนะคะ